不去那边啊去，呃，别个不叫那闽南话去花的了，哈哈哈，哎，闽南话就不会啊了，也啦，哎。
สบายดีสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Be สองสี่ Channel อีกแล้วเด้อทุกคนเด้อ อ่ามื้อนี้ก็คือเฮาก็อยู่กับงาแตนดอคอหมูเนาะทุกคน ซึ่งงาแตนดอคอหมูก็จะเป็นงาแตนดอของชนเผ่าอาข่าแต่จะเป็นตะกูผู้ตื้อเนาะเป็นตะกูเฮาเด้อทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้น่ะเฮาจะพาทุกคนไปรับชมพร้อมๆกันเลยว่า เขาจะเฮ็ดหยังเนาะซึ่งมื้อนี้ก็ จะมาในชุดอาข่ารัวๆเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพของเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวเนาะคือว่า อันนี้เป็นงามแฮเลยทุกคน ซึ่งอยู่นี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นครอบครัวของเจ้าพายไฟยินเนาะทุกคน เจ้าภาพไฟยินเนาะ นี่งามแฮเลย งานสร้างอลังการมาก ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น งาดองของหมูเนาะทุกคน อันนี้ก็ ท่านนี้ก็จะเป็น <laughs> ทางครอบครัว ฝ่ายชายเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพ่อเฮาเด้อ
啊，哎哎哎哎，阿妈阿妈阿妈，一来一来。
งามมาก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหนังงานเนาะทุกคน ซึ่งหนังงานมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่เพิ่นก็กำลังสิไถสิไถหูเนาะ งามแฮเลยทุกคน นี่ เป็นจะไดทุกคน เดี๋ยวนี้ก็คือเฮาก็มาเปียเสื้อเนาะ เนื่องจากว่าอันออกเหือไหลเนาะ เพราะว่าอันนั้นเป็นเสื้อสีขาวก็เลย บ่อยากใส่เนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็คืออากาศมันร้อนแฮทุกคน เลยก็มาเปียเสื้ออันนี้ เดี๋ยวก็จะไปต่อเนาะ
เจ้าบ่าว และเจ้าสาว
นี่ก็จะ
เสด็จกล่าวข่าวสุการปฏิณโอกาสนี้
อบ อบเอา
กายเห็นเซินทานปอแห่ เนาะหรือว่าสุดทอง ปูตื้อ เจ้าสาวมณีกะ นางโนตุ ดาวพร และเสือ เฮียนเซินเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นเกียรติก็แขนกันยางผู้ตื้อ ท่านอาตีนางอปุญญาผู้ตื้อเนาะ แล้วก็ท่านอาเมจื้อ อานางเจจูผู้ตื้อ ท่านสิญญานางเบียงเกอร์ผู้ตื้อ ท่านแม่ก็ และที่เตาะขอเชิญได้เป็นเกียรติ
ตอนนี้ก็คือเอาเบียร์เย็นๆ
จับจอกเนาะขอเพียงเชิญ
จักแก้ว
อ่าเป็นข้อพอแกได้หกเท่าแต่แขวเอวจะนุ่มเนาะมาตัดซะอ่าดีใจเนาะโอ้ยหมู่บ้านนี่ท่าน อ่าท่านมโหดีเนาะนำนำประธานก่อน อ่าเสนอเป็นเกียรติประกาศเด้อ เจ้าของหอบเด้ออยู่ใส่เนาะสองสี่
เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเลย
วันยีบ้า
ขอบใจละ
มหา
แต่ละ
ขอบใจ
สังฆคุณ
คนมาก็หล่อเท่ๆอันนี้เท่กว่า
ผู้ผู้เจ้าสาวมื้อนี้เนาะ มื้อนี้แม่น วันที่สิบแปด วันพฤหัสเนาะ
สะพานเลยทุกคน
เดือนเจ็ดสองพันยี่สิบสองนี้
อันนี้ก็งามแฮเลยงามแฮนงามแฮน
มีสังกดีมื้อนี้ มื้อนี้แม่นมหามงคลเนาะ
อันนี้จะมาพร้อมกับสุอาคาลัวๆเนาะทุกคน
สนี้ อิงใส่ ความมาความมาของครูบาสาวที่มาเป็นเดินหน้ามาแล้วสนั้น
ซื้อแต่ละคนมาก็จะบ่ธรรมดาเลย เออเนาะ
เจ้าคุณตาสมบูรณ์สมภัยพระกาจับดองนี่ขึ้นอย่างเป็นทางการ
งามแฮนเลย
อีใส่ของประเพณีเนาะตามหีบสิบสองของสิบสี่ของลาเฮาฉะนั้น จะดองงานนี้คืนหลานชายของพวกข้าพเจ้า
งามแฮงามแฮแต่ละคนมาอลังการงานศาสตร์มาเลยทุกคน
หลานสาวของพวกข้าพเจ้า ฉะนั้น เจ้าคนลูกตาสมุทรโสภัยหรือว่าโอกาสจะตังทุกการจะตังนี้เพื่อสักขีพยานลูกหลานหลานชายลูกและหลานสาวของพวกข้าพเจ้าฉะนั้น
ศาสตร์
งานดอนนี้คืนสนี ขอให้ฝ่าฟัง องค์การปกครองบ้านนาเตญาบสางฝ่ายบงามขอให้รอ
จงยึดมั่นต่อคำขวานหัว เดียวมี เดียว เอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวเกี้ยวกันไปเด้อ จงบอกหักให้ยืนยาวมัน อย่าแต่ผ่านหักกันแก่เท่าลงไป ทรัพย์สินเงินทอง ขอจงเงินน้องอย่าจางหายแม้นเกิดเป็นลูกหญิงชายให้เรื่องด้วยปฏิภาณ บัดนี้ทั้งสอง
อ่าตัวนี้ก็คือเฮ็ดตามฮีตคองเนาะทุกคน อันนี้ก็จะเฮ็ด เป็นอันนี้จะเชื่อถือมาตั้งแต่บูฮาเนาะ ซึ่งอันนี้ก็จะเขาจะนับถือมาจะเฮ็ดตามมาแต่สมัยแต่กี้แต่ก่อน
nya nga nya a da da ma do lo wa de mi te pho le ma mi ne pho le he mi te pho le mi jing a da da pho chiu ma do lo wa da da
ปู่ย่าตายายเนาะทุกคน อันนี้ แต่ละคนก็คือพากันเบลอเลย เพราะว่าบ่เคยเห็นมาก่อนเนาะอัน นี้ก็
cái như như mà tôi muốn anh bộ tổng bộ na ô tôi ai nhớ nhỏ nào rồi tôi đi thì không có điện nói phá nói phải bị bỏ rồi khá giá gì là dễ dễ pha mồm xía nhớ như bộ na bộ tổng bộ tiền ăn thớ rồi
จะเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะแจกเงินให้
เออ เอาเราไอ้เนี่ยว่าจะหมดฟ้าหมอมีสามีเนี่ยเจ
เอาใจซอยจะรอคอย
แม่สันวันนี้เห็นหงในเท่าแก่พร้อมพากันแห่ลูกเคยแม่เท่ามา
เอา
โอ้ เจ้าสาวของคนหัวใจเริ่มโดยเฝ้าคอยวันเวลา โอ้เดินน้องเปิดประตูคอยท่า โอ้เดินน้องเปิดประตูคอยท่าเตรียมเข้าวิวาห์สมปรารถนาดังใจ ข้าลองน้องเพ
ห้องน้ำกันเด้อ นอที่ เนคาชินี บิเดมา ชามามา มาเวยนี บิเด งาเซอามือ หมอ อามือ นอนอู ลอปอเตนตามอมิญา จอนานาโนตอ
สอง สาม เจ้าบ่าวมักเจ้าสาวบอ หอมแก้ม บานี้เจ้าสาว หักเจ้าบ่าวแท้บอ นับหนึ่งคนสามเนาะ หนึ่ง สอง สามเจ้าสาวจุบปากเจ้าบ่าวจุบปาก จุบปาก จุบปาก จุบปากเจ้าบ่าวเจ้าสาว จุบปากแล้วบอ จุบแล้วปิดแล้วจุบเถอะแล้วโอเคเอา มิสิก ได้แล้วไปเจ้าภาพไปไหนนะ
นมาญูอะลออายุถึกะลอ ยอคายแต่จีแต่จีมาเด้นมาจีบาตอยาบิกานานูนาลาเบจีทาเชเด้ไอ้นี่เด้ กานานาอยู่นาสังลอ อาสุลาโฮเอเม งามพาโฮ อาสุลาโฮเอเมทากาพเด ฮามอลาโฮเอเม อิสานาเล
อันสำหรับมื้อนี้ก็รู้สึกดีใจหลายเนาะทุกคนเพราะว่าหมู่คู่เอาคู่เอาผัวเนาะ ซึบคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเอาไว้เจ็บเตือนในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ